การันตีเรื่องของแสงสีเสียงเนี่ยจัดเต็มจัดหนักอย่างแน่นอนนะฮะ ยังไงสอบถามได้ครับที่ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 สอง หก แปด หกนะครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับติดต่อสอบถามได้จะเป็นที่ขงเบ้งนะครับ ได้ที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าครับ เจิบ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  อยากไปไหนขอให้บอกกับพี่เบ้งแล้วจัดให้นะ รับรองว่าสนุกทุกที่ทุกเส้นทางอย่างแน่นอนรับประกันเลยนะครับ การันตีว่าพร้อมทุกอย่างดีทุกอย่างนะครับยกเว้นหน้าตาดีเจอย่างเดียวไม่ดีนะ
My love, I thought I was the only one.
เดี๋ยวสาวๆคนไหนไม่ยอมลุกขึ้นมาเต้นเนี่ยดีเจจะพามาจับกบทุกคนเลยวะเนี่ย